เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับเปลี่ยนสีผมอีกแล้วแต่ว่าเราไม่ได้มีจะไปเที่ยวไหนนะคะเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราทำฟอกสีผมนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของตัว schwarzkopf Freshlight นี่แหละนะคะที่เป็นรอบที่แล้วที่เราเพิ่งทำไปเนอะแล้วก็พอดีสีมันติดแบบส้มเหลืองเยอะมากแล้วมันก็แบบดูทองมากฟอกสีนะคะก็คือจะทำทับสีผมซึ่งเป็นสีสว่างอยู่แล้วของเราไปเลยแต่ว่ารอบนี้ไหนๆก็ทำการกัดสีผมแล้วเนอะเราก็เลยจะเอาเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Freshlight เหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นสี Mirror Ash นะคะก็จะเป็นสีเทาแหละ เทาหม่น เป็นสีน้ำตาลเทาสว่างนะคะอันนี้คือเฉดที่สว่างสุดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบระดับ 6 แล้วนะคะก็จัดมาเหมือนเดิมรอบนี้2กล่องนะคะโปรโมชั่น1แถม1นั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะว่าเราไม่ต้องไปซื้อทีละกล่องนะคะเราซื้อ1แถม1มันก็คือครึ่งราคาแหละเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นสีผมเหมือนเดิมนะคะเขาจะมีชาร์ตสีให้ดูเป็นเบื้องต้นเนอะว่าถ้าเป็นสีเข้มจะเป็นแบบนี้นะคะผลลัพธ์ที่ทำออกมาก็จะได้สีประมาณนี้และถ้าคนสีผมสว่างแบบนี้เลย สีผมที่หลังทำออกมาก็จะเป็นสีอ่อนแบบนี้ซึ่งดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเรากัดสีผมอ่ะมันจะชัดกว่าทุกคนคือสีมันจะเม็ดสีมันจะเกาะแน่นกว่าแล้วมันจะสว่างมากกว่าเราคิดว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันเนอะเพราะว่าพื้นผมบัวมันที่เป็นแบบเนี่ยทองเลยเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะรอบนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆสั้นๆได้ใจความเลยนะคะก็อันนี้เป็นสีผมก่อนทำนะคะก็อย่างที่บอกเป็นสีที่กัดสีผมเรียบร้อยแล้วนะคะความสว่างระดับสูงสุด แบบนี้เลยนะคะก็คือสว่างระดับแบบสูงสุดทำสีอะไรก็ติดแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามีการกัดสีผมพื้นผมให้มันสว่างเพื่อที่จะใส่สีอะไรเข้าไปมันก็จะชัดหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นยังไง นะคะเหมือนเดิมเลยเราก็เอาเจ้าตัว Developer นะคะ เปิดฝาออก แล้วก็ ใส่ครีม เปลี่ยนสีผมเข้าไป นะคะ เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรยาก เสร็จแล้วนะคะก็ปิดฝา แบบนี้เลยแล้วก็เขย่าเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยจริงๆเขย่าในเนี้ยมันง่ายกว่าแต่ว่าพอเสร็จแล้วอะค่ะโบจะชอบเทใส่ชามผสมนะเพราะว่าเวลาตักทำอะมันตักง่ายกว่า แบบแปรงส่วนใครชอบใช้แปรงของเขาก็ใช้ได้นะคะถ้าเกิดชอบใช้แปรงของเขาก็เนี่ยเปลี่ยนหัวแปรงหมุนเข้าไปนะคะแล้วก็ปาดเอาแต่ว่าเราชอบสะดวกแบบนี้มากกว่าเราว่ามันปาดง่ายกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อครีม ก็จะประมาณนี้เลย โอเคค่ะเราเตรียมครีมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะครีมเขาสีแบบค่อนข้างขาวมากนะเพราะว่ามันเป็นสีแบบ เทาอ่อนๆเนาะประมาณนี้เลยเดี๋ยวโบทำให้ดูเหมือนเดิมนะคะประมาณ 1-2 ช่อเนาะแค่นั้นพอแล้วก็อย่าลืมนะคะเราจะมีเตรียมผ้าคลุมไหล่แล้วก็จะมีกิ๊บ ไว้หนีบนะคะแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นชามภาชนะอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีแปรงแบบนี้ด้วยซึ่งโบคิดว่าเวลาทำสีใช้แปรงแบบนี้มันจะละเอียดกว่าเนาะ แล้วก็ ถุงมือ อย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือเขาดีนะเนี่ยอันนี้เราชอบเพราะว่ามันดูแบบมันนิ่มมันไม่ได้แบบ แข็งอะแล้วมันก็พอดีมือด้วย ถุงมือก็มีส่วนในการช่วยทำผมเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันแบบถ้ามันพอดีมือมันจะทำง่ายมันจะไม่เลอะเทอะเรียบร้อยลุย โอเคค่ะเหมือนเดิมนะคะบูก็จะชอบปาดตั้งแต่โคนผมลงไปปลายผมนะคะแต่ว่าแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน มันก็ไม่ได้เชิงว่าจะมีอะไรผิดอะไรถูกหรอกแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนความถนัดของแต่ละคนเนาะแต่ว่าบัวจะชอบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำตั้งแต่ โคนผมลงไปปลายผมนะคะไล่ไปทีเดียวเลยไม่ทิ้งไม่ถึงอะไรไว้ทางนั้นแหละ เราก็จะทำประมาณนี้ อย่าลืมพวกโคนผมอะไรเงี้ยนะคะว่า ต้องทำให้มันละเอียดแล้วก็ไล่ไป พวกครีมพวกนี้ค่ะตามแบบของที่มันแบบซื้อในห้างเนาะกลิ่นเขาจะไม่ได้แรงมากแล้วก็จะไม่ได้แสบ ตามากนะคะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างอ่อนโยนกว่า ยี่ห้อแบบ ตามที่เขาแบบขายแบบช่างอะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้แหละเราว่านะ เลยอีกแล้วจ้ะ ประมาณนี้นะคะแปรงตัวนี้มันก็จะช่วยอย่างหนึ่งคือมันก็แบบหวีได้ละเอียดหน่อยอะมันก็จะดีกว่า ตัวแปรงของเขาอะเราคิดว่านะประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ1ช่อ เราก็จะเก็บไว้ แบบนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งหัวนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลลัพธ์กันโอเคค่ะชโลม ครีมเปลี่ยนสีผมเรียบร้อยแล้วนะคะก็เนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างหนึบๆคือไม่ได้เหลวจนเกินไปหรือไม่ใช่ข้นจนเกินไปนะคะฉะนั้นเวลาปาดก็ระวังมันหยดมันย้อยนิดนึงแล้วก็เนี่ยค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะ drop สีส้มสีทองออกไปตอนแรกค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเห็นได้ชัดอยู่อันนี้เพิ่งทำเสร็จเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะทิ้งไว้ประมาณ20นาทีเนาะแล้วก็ล้างออกแล้วเดี๋ยวมาดูว่าสีมันจะตรงปกไหมนะจ๊ะทุกคนจ๋า เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนสีผมรอบนี้หลังจากที่เรากัดสีผมเรียบร้อยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย Freshlight นะคะ สี Mirror Ash นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาล เขาบอกว่าเป็นน้ำตาลเทาสว่างนะคะ ซึ่งผลที่ได้ออกมาคือเราค่อนข้าง happy นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เป็นการทำสีหลังกัดสีผมนะคะ ฉะนั้นสีที่มันออกเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะตรงปกแล้วก็ค่อนข้างชัดเนาะมากกว่าที่เราไม่ได้กัดสีผมแล้วทำนะคะ แต่ว่าใดๆคือตัวเนี้ยโบบอกได้เลยว่าให้ไม่ได้กัดสีผมก่อนทำ ถ้าสีผมค่อนข้างสว่างนะคะ ก็คือสีเขาติดอยู่ตรงปกอยู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ที่เมื่อกี้แบบ close up ให้ไปดูสีผม ประมาณนี้ แล้วก็ ปลายผมก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะดูมีความแบบเหลือบเทา แต่ว่าสีมันไม่ค่อยสม่ำเสมอมากนะ เพราะว่าเราทำเองเนาะ ตอนทำเราก็คิดว่ามันสม่ำเสมอแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีความแบบเนี่ย บางช่อที่มันไม่ได้แบบโดนสีผม สีย้อมผมเยอะมากนะคะ มันก็จะเป็นแบบสีพื้นอยู่ แต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะคะ ถือว่าเรา happy เพราะว่าสีมันค่อนข้างแบบสวย แล้วก็ออกเทามากกว่าที่ตอนทำแบบไม่กัดสีผมเนาะ เราจะให้ดูเทียบกับปกนะคะ ปกสีของเขาเนาะนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดดูปลายผมอะปลายผมมันจะติดสีค่อนข้างเยอะสุดนะ ก็ค่อนข้างตรงปกนะ ตรงปกเลยทีเดียวแหละ เราคิดว่าคือแบบดีงามอยู่นะคะ สีเทาอ่ะมันออกชัดมากอย่างที่บอกยิ่งตรงสีผมที่สว่างสว่างมากอย่างชอบแบบประมาณเนี้ย มันจะเห็นสีเทามากเลย แต่ว่าอันนี้เป็นแสงที่เปิดหน้าต่างนะ มันจะออกน้ำตาลเป็นหลักแล้วก็จะมีความประกายเทา แบบนี้นะคะ แต่ว่านี่คือสระรอบแรก เราไม่รู้ว่าสระรอบที่2เนี่ย สีผมมันจะออกเทามากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำคลิปหลังจากสระผมไปแล้ว2รอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ให้ดูว่าสีผมมันเป็นยังไง แต่ว่าหลังทำสีก็คือประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้าง happy ดูสีแบบสีที่ได้ตอนที่แบบกัดสีผมแล้วทำมันจะสวยประมาณนี้ปก แต่ว่าปกของเขาตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเห็นปะ มันจะคล้ายของเรามากที่เป็นแบบสีผมน้ำตาล มันจะเป็นแบบน้ำตาลนำอันเนี้ยดูเทียบกันดิเหมือนสีเดียวกันเลยเราเป็นสีหนองบาย คือสีมันจะเป๊ะมากนะคะสำหรับผมที่กัดสีก่อนทำเนอะ แต่ว่าถ้าผมที่ไม่ได้กัดสีก่อนทำก็คือเหมือนเดิม ถ้าเกิดสีผมเราเป็นสีที่สว่างอยู่แล้ว ฉะนั้นสีที่เวลาทำออกมามันจะค่อนข้างชัด แต่ถ้าเราทำในพื้นผมที่มันเป็นสีดำ ฉะนั้นสีพวกนี้ก็จะออกน้อยหน่อยนะคะ มันก็ค่อยๆไล่ step ไปเนอะ เราก็อาจจะต้องทำสักรอบ2รอบเว้นระยะหน่อยให้สีผมมันสว่างขึ้นสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ สีที่ได้ออกมามันก็จะค่อนข้างชัด แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราโอเค เรา happy อันนี้มันจะเป็นสีที่โบกัดนะคะ มันก็จะดูทองหน่อย แต่ว่าอย่างที่เขาบอกอะค่ะว่า มันจะเป็นสีเหลือบน้ำตาลก่อนแล้วค่อยเป็นประกายเทาเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับการเปลี่ยนสีผมครั้งที่ล้านได้มั้งคือทำมาเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเราจะทำสีอะไรอีกเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันอีกทีเนาะส่วนรอบนี้ก็ ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย